สวัสดีค่ะ Morning มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังออกไปเฮ็ดงานค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะในทางไปเด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาเอิ้นหมอกเนาะค่ะนี่หมอกลงนะคะมื้อนี้หมอกหนามากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลา8โมงเช้า15นาทีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะเบิ่งยังมืดอยู่นะคะ เบิ่งอากาศ ทางประเทศอังกฤษนี่เป็นจังซี่ล่ะค่ะประเทศอังกฤษ มื้อหนึ่งนี่มี 3-4 ฤดูกาลเลยค่ะ เฮาอยู่เมือง เล็กๆออกมาเนาะค่ะ ก็สิบ่ค่อย จราจรสิบ่ค่อยวุ่นวายปานใดนะคะ เมือง เป็นเมืองที่แบบว่าอยู่ทางแถวชนบทแน่ ลงมาทางใต้ของประเทศอังกฤษนะคะ ห่างจากลอนดอนก็ประมาณขับรถก็ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งนะคะประมาณนั้นนะคะ นี่เฮาเข้ามาใน town นะคะเฮาก็สิผ่าน town นะคะ town ในช่วงล็อกดาวน์ก็สิเงียบแน่จักน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า shop นะคะร้านค้าก็สิปิดนะคะส่วนหลายเนาะค่ะเนาะแต่ก็บางส่วนก็ยัง เปิดนะคะทำการอยู่นะคะ นี่เฮาผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าเฮาผ่านใจกลาง town บ่ได้มันเป็นทาง one way นะคะเนาะ เฮาเลี้ยวออกมาก็สิไปในโรงงานของเฮานะคะไปทำงานมื้อนี้นะคะ สังเกตเบิ่งนะคะเงียบนะคะเนาะสองข้างทางนี่ก็ เป็นทางบ่กว้างปานใดแคบๆก็สิเป็นบ้านนะคะเป็น นะคะบ้านติดต่อกันบ้านเป็นคูหา นะคะ ก็คล้ายๆกันกับแถวบ้านเฮาที่อยู่ในเมืองกรุงเทพนะคะประมาณนั้นนะคะแถวโซนนี้ บ้านเก่าบ้านโบราณแน่บ่ค่อยเป็นหลังนะคะอยู่ในส่วนใน ใจกลาง town เราสังเกตเบิ่งข้างหน้าเป็นหมอกนะคะหมอก หนานะคะหมอกหนาค่ะมื้อนี้ ถือว่าหนาอยู่แต่ว่าก็ยังบ่หนาคักนะคะเพราะบางเทื่อนี่ขับรถแทบมองบ่เห็นทางเลยนะคะ โรงงานเฮาก็อยู่บ่ไกลเนาะค่ะบ่ไกลจาก town ปานใด ไกลจากบ้านปานใด นะคะ โอเคค่ะมื้อนี้ไคแน่ นะคะ รถบ่ติดปานใดค่ะมื้อนี้ ปกติเฮาออกมาหม้องนี้เลยใกล้ถึงโรงงานแล้วรถสิติดค่ะเป็นช่วงที่แบบว่า ไฟแดง ที่สิเข้าตัวเมืองนะคะแต่ว่าเฮาหม้องเฮ็ดงานของเฮามันอยู่ในโซนเป็น Business Park มันก็สิออกมานอกเมืองจักหน่อยๆค่ะ ขับรถมานี่ค่ะมาเฮ็ดงานนี่บ่โดนค่ะแป๊บเดียว บ่เกิน5 นาทีค่ะอันนี้คือทางสิเข้าโรงงานเฮาแล้วเด้อค่ะเด้อ นะคะ สังเกตเบิ่งนะคะเมื่อทางเข้าโรงงานนะคะก็สิเริ่ม เพราะว่าอยู่ในเป็น ออกนอกเมืองมันเป็นทุ่งเป็น field เข้าทุ่ง เขาเอิ้นเป็นป่าแน่เนาะค่ะเนาะมันก็สิ หมอกมันก็สิลงหนากว่าอยู่ใน town แน่ โอเคนะคะนี่เฮาก็ มาฮอดที่ทำงานของเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเค หม้องเขาจอดรถได้บ่น้อคือมาแคบแท้เนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมื้อหลังเฮาสิเอา คลิปดีๆมาฝากอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะจากเบิ่งในชีวิตของคนไทยที่อยู่ในประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะว่าการใช้ชีวิตหรือว่าสภาพ ความเป็นอยู่อากาศหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะได้เอามาให้เพื่อนๆนะคะ พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะสวัสดีค่ะ